สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลูกพามาเที่ยว บรรยากาศดีดีพี่น้อง เขาพามาเที่ยววันพ่อแล้วก็ร่วมกับวันแม่ ลูกใภ้กับลูกชาย เขาว่ารวมยอดเลยเด้อแม่ ฮอดวันแม่เลยว่าซั่นว่า <laughs> เพราะว่ามื้อนี้วันพ่อเนาะ มื้อนี้วันจันทร์ที่ 28 พี่น้องจ้า โอ้ย กำลังกินกาแฟแจ้งแล้ว เช้าวันใหม่ มานอนนี่ โอ้ย ดีคัก บรรยากาศก็ดี มันอยู่ใกล้ริมน้ำพี่น้อง อยู่ใกล้ท่าน้ำ อยู่ <laughs> ขึ้นเขาเนาะ มาเล่นมาเที่ยวต่างจังหวัด อยู่ราชบุรีบ่ อิหยังบ่ เขาสวนผึ้งไหมพี่น้อง <laughs> มาเล่นมาเที่ยว เขาพามา มาโลด คันลูกพามาก็มาโลด เดี๋ยวมันไปบ่ไหว แต่ส่ำนี้ก็ทรงสิบ่ไหวแล้วพี่น้อง ไปไสมาไสสิบ่ค่อยไหวแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ว่ามานำลูกนำเต้า ลูกหลานมาหลาย หมู่ของลูกของเต้าหมู่นั่นล่ะ ก็บ่ได้มาหลายดอก เด็กน้อยหมู่ของลูกชายมันบ่ค่อยว่าง ก็มาสามนำกันสามคัน ขับรถไผรถมันมาเนาะ มาพี่น้องกินกาแฟ กินกาแฟ ขนม ขนมกินกับกาแฟพี่น้อง เป็นเค้กกล้วยหอม บรรยากาศดีดี ยายนี่ก็นอนอยู่ประมาณ ค่ำๆ มาก็ทรงง่วงอยู่ดอก เพราะว่าเคยนอน พาหลานนอนตะเว็นเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เนยเด็กน้อยเขากำลังกินอยู่เนาะ กำลังกินกำลังม่วนอยู่ เขาก็กินก็อยู่ไป แม่นี่ก็เข้านอน 5 ทุ่มยายนี่หูเมียบาดนี้ <laughs> เพราะว่าตอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มมันเมื่อยเนาะ เฮ็ดอยากเฮ็ดกินแล้วมันเมื่อย อาบน้ำก็เข้านอน แจ้งแล้ว ตะเว็น ขีดตะเว็นกำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง ขีดตะเว็นกำลังขึ้น บรรยากาศดี นอนกระโจมพี่น้อง นอนกระโจม กระโจมเขา อันข้างเทิงนี่ก็สิเป็นหลังคามุงจากพี่น้อง หลังคามุงจาก เฮ็ดจั่งซี้เบิดทุกหลัง กระโจมนี่เหลียวเบิ่งส่ำนี่บ่แม่นบ้านมันน้อยเด้พี่น้อง เข้าไปข้างใน เปิดเข้าไปข้างในนี่ นอนได้สี่คน สี่คนห้าคน เพราะว่ามันเป็นที่นอน 5 ฟุตบ่ สองอันข้างใน นั่น หม่องนี้ของหมู่ลูกชายนอน พู้นเข้าไปข้างในพู้นก็หลาย เมื่อคืนนี่เขาเล่น เขากิน เขาม่วนกันเนาะพี่น้อง เนาะ เขาเฮ็ดกระโจมไว้จั่งซี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดกระโจมให้คนเช่า คืนเท่าใดก็บ่ฮู้คือกัน 1,000 กว่าบาทนี่ล่ะพี่น้อง นี่กระโจมนี่นอนสี่คนห้าคนก็ได้นี่ นอนห้าคนก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นที่นอน 5 ฟุตสองที่นอนเนาะ เข้าไปข้างใน มีแอร์พร้อม ติดแอร์ให้พร้อม <laughs> แอร์มันก็เป็นกระโจมเนาะพี่น้อง มันเป็นกระโจม มันก็เปิดคราวเดียวมันก็เย็น เย็น เย็น พุ้น เพิ่นแอร์หม่องเห็นบ่ บ่นอนกระโจมก็ได้ เอ้ย บ่นอนห้องของเขา เฮ็ดให้ไว้ให้ก็ได้พี่น้อง เขามีเต็นท์มากาง เขาก็มีหม่องให้กางพี่น้อง ก็ให้ค่าเช่าสถานที่หน่อยหนึ่งก็บ่ถึงกับแพงส่ำนี้ว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้อง เขาก็มาเช่าหลาย ลูกของ ลูกฟังทั้ง